แค่นี้เลย
นี่คืออาจารย์สารส ท่านจดบันทึกนะลักษณะของท่านจะเป็นเงี้ยมีสมุดตลอดปากกาตลอดมีอะไรท่านจดนะฮะนี่เป็น จอมจด <laughs> บันทึก
จดมาแล้ว
นะฮะ จดนะฮะนะ
ตามหลวงปู่ห้าปีจดมาอีกยี่สิบเอ็ดปี
นะ
แต่ตอนนี้ตัวเดิม
นี่นะฮะ เลขที่
นี่รถหลวงปู่นั่งคันเดิม
อ่า
รถปู่สวงนั่งคันเดิม
อ่าอันนี้คืออะไร
ก็ตำนานหลวงปู่นั่งรถ
อ่าตำนานหลวงปู่นั่งรถแล้วเลขมันเกี่ยวข้องอะไรยังไง
เออ ก็นั่งรถ หนึ่ง ไปโรงพยาบาล
อ่า
ไปโรงพยาบาล ยุคเจเล็ก
อ๋อเจ้าของรถไอ้รถทะเบียนหนึ่งแปดห้าเก้า
ครับ
อ่าวันเจ้าของเกิดเดือนเจ็ด
เออเกิดปีศูนย์เจ็ด
เกิดปีศูนย์เจ็ดและศูนย์สามนะ
ศูนย์สามผัวเมียศูนย์เจ็ด
อ๋อ ออกมาแล้วศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์โอ้
เออ เฮียจุกเจเล็ก
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ออกมางวดที่ผ่านมานะ
ครับอันนี้ที่ให้ไม้ไผ่เสียหนูขึ้นรถนี้สามลำ
อ๋อ ไอ้ไม้ไผ่ที่วันก่อนนะนะที่สามท่อนนะนะ
ครับ ครับออกสามศูนย์สามเลยตัวนี้
โอ้ออกออกวันเกิด
เจ็ดศูนย์
เอ่อไอ้ไอ้พศเกิดของคนคนที่
เฮียจุกเจเล็ก
ผู้ไป
นิมนต์หลวงปู่ไปโรงพยาบาลบัวเชษ
อ๋อวัน
เปลี่ยนรถ
วันที่ท่านละสังขาร
ครับวันศุกร์ที่แปด
โอ้นี่ครับตามตำราเป๊ะครับ
กันยายนปีสี่สาม
อ่า อ่าท่านผู้ชมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมัน มันอยู่ใน
ครับ
อ่าท่านกำหนดมาแล้วยี่สิบปีนะฮะ
ครับรถคันนี้คือรถที่ส่งเสบียงทั้งหมดในตำนาน
คือรถพี่หนู
ถ้ารถคันนั้นออกเสร็จถ้าตามรถคันนี้ก็คือเลขนี้เลย
อ๋อต่อไปน่าจะเป็นคันนี้นะฮะอ่านี่นะอ่านี่
ครับ ครับอันนี้ทายตามตำนานรถ
อ่าถ่ายตามตำนานรถ
ไม่ต้องฝัน
ไม่ต้องฝัน
เอามรดกเก่ามาทำนาย
อ่านี่มาทำนายอ่า
อ่า
เอาละลุ้นนะครับท่าน
อ่านี่คือการเก็บเก็บมรดกหลวงปู่
อ่าผมคลิปนี้ผม ผมจะลงรัดให้วันนี้เลย
ครับเก็บมรดกหลวงปู่
เพื่อ เพื่อที่ผู้เลื่อมใสหลวงปู่เถอจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับแล้วอย่าลืมบอกต่อนะฮะ
ครับ
อ่าหลวงปู่ให้ถ่ายทอดเรื่องราวของท่านนะฮะผมโดนเลือกมา
เราไม่ใช่ ใบหวย แต่เป็นการบันทึกเรื่องเดิมหลวงปู่ไว้
อ่า แต่มันเอิญ
ว่ามันออกตามนั้นจริงๆ
ออกตามนั้นจริงๆ
เออ
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อเอาละครับงานนี้อ่านะฮะอย่าลืมนะเลขกับเลขทูบเลขหม้อ
เออ
อ่าทูบออกสองสี่
เออ
หม้อก็ที่ให้มาก็สองสี่กระท่อมสองสี่
รถก็สี่สอง
ไอ้กระท่อมสองสี่คือที่มาคือ อ่าหลวงปู่เขียนอ่าอะไรนะ เลขสองสี่ตัว
เลขสองสี่ตัวนี่กระท่อมสองสี่หลวงปู่จะเขียนอย่างนี้
อ่าที่ทำไมกระท่อมต้นมะขามถึงเรียกกระท่อมสองสี่ก็คือ
นี่หลวงปู่เขียนเลขนี้ไว้
อ่าเอาอีกแล้ว
นี่จะเขียนให้ดู
ปัญหาคือความจำในโทรศัพท์ก็ก็ก็จะพอไหมเนี่ย
นี่หลวงปู่จะจะเขียนเลขนี้แต่ก่อน
เอาลุ้นนะลุ้นให้มันหมด อ่า
เขาเรียกว่ากระท่อมสองสี่
นี่ครับคือสองสี่คือมาที่มาท่านเขียนเลขนี้
ครับเขียนเมื่อปีสี่สอง
อ๋อสี่สองอีกเอา
ครับปี
แล้วออกเลขวันนั้นออกอะไร
ปีสี่สอง
อ่าแล้วแล้วแล้วออกยังไงถึงวันนั้น
กระท่อมนี้ตอนหลวงปู่เขียนมันออกสองสอง
ออกสองสอง
กับสองสี่
อ่าสองสี่สองสองกับสองสี่
ครับ ครับ
นี่ฮะนี่นี่นี่คือนี่นี่หลวงปู่สวงเป็นแบบนี้นะฮะ
อันนี้เรียกกระท่อมสองสี่
อ่าอ่าในท่านที่